ชื่นใจญาติโยมทั้งหลายนี่คือถ้ำพระ ถ้ำพระที่หลวงปู่ลีกุศลธโรท่านมาปฏิบัติธรรม ธุดงค์มาครั้งแรกที่จะมาสร้างวัดป่าภูผาแดง นี่คือพระพุทธรูปประจำ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังเป็นสภาพที่เป็นธรรมชาตินะ มีกรดที่พระได้มา
สมัยนั้นมันยังพันฉีดเนาะ
อยู่อาศัย และถ้ามองไปจากถ้ำพระก็จะเห็นธรรมชาติเราจะเห็นว่า
สมัยนั้น
มีแต่สังกะสี
ต้นไม้เต็มไปหมด
อันนี้มันยังทันฉีด
อยู่ในบริเวณนี้
อืม
ถ้ำพระก็มีความสูงจากพื้นนี่ก็ประมาณสัก
คือทนไฟ
สองเมตรห้าสิบนะ
ไม่
สองเมตรห้าสิบจากพื้นขึ้นไป
ไม้ไม้เก่า
เป็น
ลึกก็ประมาณสัก
ไม้เก่าเก่า
ก่อนที่หลวงตาหลวงตาลี
จากปากถ้ำเข้ามาก็ลึกก็ประมาณสัก
มาอยู่ไม้เก่า
เจ็ดแปด เมตรนะ
ไปหาไม่เงี้ยเก่ามันก็หาบ่อยู่
ประมาณเจ็ดแปดเมตรยาวก็ประมาณสิบ
ไม้เก่าไม่อยู่
ถึงสิบห้าเมตรนะถ้ำพระ
เก่าเขามาเจาะปลาอะไรแบบตอนทะเลาะกับกรมป่าไม้
นี่คือประถม <coughs> ประถมแห่งการสร้างวัดป่าภูผาแดงเป็นที่ที่ท่านมาฉันจังหันที่นี่
ทะเลาะกับกรมป่าไม้ ป่าไม้ไม่
อ่าแล้วก็มาปฏิบัติธรรมที่นี่และกุฏิของท่านหลังแรกก็เลยจากนี้ขึ้นไปประมาณหนึ่งร้อยเมตร เป็นกุฏิเสาหกต้นมุงด้วย
ถ้าถ้าถ้าหลวงปู่ไม่อยู่ไม้
หญ้าคา และท่านมาอยู่แรกๆก็ยังมีคนมาขโมยแผ่นพื้น กุฏิของท่านไปด้วยแปดแผ่นนะก็ยังเลยเกิดจากนั้นมาก็มีญาติโยมเหมือนว่าเอ้ยครูบาอาจารย์มาอยู่ ยังมีคนมาขโมยท่านก็เลยสร้าง กุฏิใหม่ ถือว่า วิจิตรอยู่กลางป่านี่อยู่กลางหุบเขาเลยแล้วก็ห่างจากศาลาปัจจุบันของวัดป่าภูผาแดงประมาณสัก สี่ร้อยเมตรญาติโยมทั้งหลายนี่คือถ้ำพระนี่แหละจึงเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟังให้
ก็มีคนมาเข้า
ได้เห็นปฐมสถานที่ปฏิบัติของหลวงปู่ลีกุศลธโรก็เจริญพร
มาอยู่นี่สบาย มาอยู่ใครอยู่ น้ำกินน้ำใช้ ไปทาง